ได้แสงมืดเฉยเลยเว้ยทุกคน อันนี้คือได้โคตรยากเลยนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผม และวันนี้ผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนะฮะคือเกม Skylanders Ring of Heroes นั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยนะผมว่าเพิ่งเปิดมาแบบสดๆร้อนๆเลย โดยเจ้าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมของค่าย com2us ก็คือค่ายเดียวกับ Summoner War นั่นแหละ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเป็นค่ายนี้เนี่ยเกมส่วนมากเนี่ยจะสนุกแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ผู้เล่นเป็นอย่างดีนั่นเองนะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวระบบเกมคร่าวๆนะผมว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง แล้วแน่นอนครับผมตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มมอนล็อตใหญ่กัน
Hello, everyone.
มาไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่า โอเคมาแล้วครับผมแล้วนี่ก็คือหน้าต่าง interface นู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะใครที่แบบเคยเล่นเกม turn-based นู่นนี่นั่นต่างๆมาเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับระบบเกมนี้ได้ไม่ยากครับผมนั่นก็คือสะสมมอนครับผมเปิดกาชาบิวทีมสร้างทีมในฝันนะฮะเนี่ยมันก็จะมี monster ต่างๆ อันนี้เป็นมอนของผมที่ผมเปิดมาได้ นี่ตัวนี้ขออวดหน่อยทุกคนมันคือ 5 ดาวแสงมืดเว้ยที่ผมเปิดไป stream ก่อนอ่ะโอ้โหรีกว่าจะได้ 3 ชั่วโมง โดยตัวละครเนี่ยมันก็จะมีพวก rune มีแบบการปลุกพลังมีการเปลี่ยนร่างนู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดู gameplay ก่อนเลยดีกว่าว่า gameplay เป็นอะไรยังไงนะฮะกดเข้าเลย แล้วก็เรื่องทีมต่างๆเนี่ยมันจะมีการจัดทีมด้วยนะฮะเนี่ยเราก็เอามอนทีมเดิมออกก่อน แล้วก็เอาตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัวขิงของเราเข้าไปนะฮะนี่ปุ๊บมี leader skill ด้วยเห็นไหมทุกคน ใครที่เคยเล่น Summoner War มาก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีปัญหาในการปรับตัวเลยนะ เกมนี้ที่บอกได้เลยว่าพลิ้วๆเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็นอกจากเกมนี้เนี่ยเราจัดมอนแล้วเนี่ยเราสามารถจัดตัวแทนของเราได้นั่นเองนะครับผม โดยตัวแทนของเราเนี่ยเขาจะเรียกว่า Portal Master นะฮะ เป็นคล้ายๆแบบผู้คุม monster ต่างๆ โดยผู้คุมแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมี passive ไม่เหมือนกันโบนัส stat ไม่เหมือนกันนะฮะ กดบันทึกเลย แล้วก็ ไปลุยครับผม มาแล้ว โดยเจ้าเกมนี้เนี่ยจะมีระบบ auto นะผมแล้วก็ระบบคูณ 2 นะสำหรับใครที่แบบอยากทำงานไปด้วยเล่นไปด้วย หรือไม่ค่อยมีเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยแต่อยากฟาร์มไปด้วยเนี่ยก็สามารถ auto ได้เต็มที่เลย แล้วก็แนวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว turn-based นะฮะนี่เดี๋ยวผมตีหมู่ไปก่อนเลยไอตัวนี้ตีหมู่ได้ ซึมนี่เห็นป่ะทุกคน ผ่านด่านอย่างไวอันนี้ผมมาลงด่านกระจอกไปป่าวะแล้วก็อันนี้ด่านบอสบางตัวก็จะสามารถ heal ได้ครับผมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย นี่อะไรประมาณนี้บางตัวฮิวได้ บางตัวก็มีความสามารถในการแบบ stun คู่ต่อสู้หักเกาะคู่ต่อสู้ บางตัวเนี่ยไอตอนเนี้ยเป็น skill provoke เมื่อเราใช้ skill ปุ๊บเนี่ย เห็นป่ะยั่วยุศัตรูก็จะมาลุมโจมตีใส่ตัวที่มันเพิ่งใช้ skill ยั่วยุไปอะไรประมาณเนี้ยคือลูกเล่นเกมมันเยอะมากทุกคนไอ skill นี้ตีหมู่แต่ว่าเวลากดใช้เนี่ยมันจะชาร์จก่อน1 turn ปุ๊บ เห็นป่ะตัวผมชาร์จแล้ว แล้วก็พอ turn ต่อไปมันถึงจะตีได้แล้วก็ตีไป ซึมอะไรประมาณนี้ครับผมก็เข้าใจไม่ยากเห็นป่ะ นี่พอจบด่านมันก็จะได้พวกทรัพยากรนู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะ เป็นพวก rune เงินอุปกรณ์ up level มอนอะไรประมาณนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับผมเนี่ย Portal Master อันนี้คือตัวแทนของเราทุกคน แรกๆเนี่ยมันจะให้ตัวผู้หญิงมาให้ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็สามารถปลดล็อก Portal Master คนอื่นๆมาได้นะฮะอันนี้ตัวนี้ผมใช้ผู้ชายอยู่โบนัสทีมเป็น Attack นะฮะ แล้วก็มันจะมี skill พิเศษของ Portal Master แต่ละคนด้วย อย่างถ้าเลือกผู้ชายเนี่ยมันจะกางโล่ได้ อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็อันนี้คือ monster ของเราครับผม เกมนี้เนี่ยจะแบ่ง monster เป็นแต่ละสีนะฮะ มีสีเขียว เขียว
เขียว
สีฟ้า สีม่วง แล้วก็ระดับที่ rare ที่สุดในเกมก็คือระดับ Legendary สีทองนั่นเองนี่ผมได้สีทองมา 3 ตัวแล้วทุกคน แต่ช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำนะว่าให้ปั้นตัวสีเขียวกับสีฟ้าก่อน เนื่องจากว่ามันปลดล็อกความสามารถง่ายกว่าครับผม เกมนี้เราจะต้องใช้ตัวละครซ้ำในการปลดล็อกความสามารถ ทุกคนเห็นไอ้สัญลักษณ์กุญแจนั้นปะมุมขวาบนน่ะ นั่นแหละคือการปลดล็อกทุกคน อย่างไอ้มังกรตัวเนี้ยผมได้ซ้ำมาตัวหนึ่งแล้ว มันก็จะเรืองแสงช่องหนึ่งจาก 5 ช่องนะฮะ อย่างไอ้ตัวเนี้ยผมได้ซ้ำมาแบบโคตรเยอะเลยทุกคน มันก็ปลดล็อกจนครบแล้ว ซึ่งบอกได้เลยว่ามอนที่ปลดล็อกกับไม่ปลดล็อกเนี่ยโคตรแตกต่างเลยเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นตอนต้นเกมเนี่ยผมแนะนำให้ทำตัวแบบสีเขียวสีฟ้าก่อนเพราะมันปลดล็อกง่าย แล้วก็เกมนี้เนี่ยมันจะมีวิวัฒนาการด้วยทุกคนก็คือการอัพดาวนั่นเองนะฮะวัตถุดิบในการอัพดาวเนี่ยเราก็จะฟาร์มจากด่านต่างๆ หรือว่า dungeon นั่นเองนะฮะมีการอัพดาวมีการปลุกพลังเนี่ยเห็นปะไอพวกทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันก็จะมี dungeon เอาไว้ลงหาสำหรับวัตถุดิบนั้นๆนะฮะอันนี้ไม่ต้องงง มีการเพิ่มขีดจำกัด เพิ่มขีดจำกัดก็คือการได้ตัวซ้ำมาปลดล็อกนั่นแหละ แต่ถ้าเราไม่ได้ตัวซ้ำเนี่ยเราก็ต้องใช้กุญแจอันนี้นะฮะ ซึ่งหายากมากทุกคน ส่วนมากก็ต้องใช้ตัวซ้ำในการอัพนั่นแหละ ก็อะไรประมาณนี้ครับผมคร่าวๆนะฮะ แล้วก็มันจะมีเรื่อง rune ด้วยนี่ rune ก็คล้ายๆอาวุธชุดเกราะเครื่องสวมใส่อะมีอาวุธต่างๆครับผมนี่ rune มันก็มีตั้งแต่ระดับ 1 ดาวจนถึงระดับสูงสุดรู้สึกจะ 5 ดาวมั้งแล้วมันก็จะแยกเป็นสีเขียว สีฟ้า สีส้มนู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะ แต่ละชิ้นออฟหลักออฟรองมันก็จะไม่เหมือนกันอันนี้ก็เลือกใส่ให้มันตรงสายกับตัวละครเนี่ยถ้าใครเคยเล่นเกมแนวแบบแนวนี้มาจะเข้าใจไม่ยากเลยเว้ย skill นู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยก็จะมีแบบให้อัพนะฮะอย่างตัวละครนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะอัพแต่มันใช้เงิน 7,500 ทุกคนผมไม่อยากเสียเงิน 7,500 ผมเล่นเกมนี้ผมค่อนข้างจริงจังพอสมควรเลยนะตอนนี้แล้วก็พวก skill ต่างๆเนี่ยตัวละครที่ปลดล็อกแล้วเนี่ยจะสามารถอัพ skill ได้นะผมไอทรัพยากรพวกนี้เนี่ยก็มี dungeon ของมันอยู่เนี่ยอย่างผมจะอัพ skill นี้ก็กดอัพไปเลยปุ๊บ อะไรประมาณนี้นะฮะ พลังในการ support ทีมก็จะเพิ่มมากขึ้น มีแบบลด cooldown skill ลด mana skill ด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็กลับมาที่ map ประจนภัยเมื่อกี้ก่อนทุกคน มันก็จะค่อยๆฟาร์มผ่านไปทีละด่านทีละด่านนะผม ธรรมดายาก อันนี้ผมฟาร์มถึงด่านธรรมดาอยู่เลย เกมเพิ่งเปิดมาประมาณวันกว่าๆนะฮะ แล้วก็เกมนี้ใช้ระบบเป็น Energy นะผม ตอนนี้ผมมี 110/60 Energy นะฮะ โดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยมันจะแจก Energy มาเยอะโคตรๆทุกคนก็ค่อยๆฟาร์มไปแล้วกันนะฮะ ค่อยๆพัฒนาตัวละครอัพเลเวลปลดล็อกดาวนะฮะ แล้วก็อันต่อมามันจะมีนี่ตรงนี้เลยครับผม dungeon เนี่ยแหละ dungeon สำหรับการฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะฮะ อันนี้ก็จะเอาไว้ฟาร์ม rune เนี่ยชั้น 4 ชั้น 5 มันก็จะ drop rune ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะอ๋อ rune ที่ดาวเยอะที่สุดคือ 6 ดาวทุกคนตามนั้นนะฮะสำหรับเกมนี้เขาเรียกว่าอีเทอร์นั่นเอง อันนี้ผมฟาร์มถึงชั้น 4 อยู่เลยนะฮะแล้วก็การสำรวจมิติปลุกพลังเนี่ยเอาไว้ฟาร์มสำหรับหิน awake ตัวละครครับผมก็คือเอาไว้ปลดดาวม่วงนั่นแหละอะไรประมาณนั้น ส่วนกวาดล้างทมิฬกวาดล้างทมิฬอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าเลย มันคล้ายๆกับ World Boss แต่ทุกคนก็คือเข้าไปตีสะสมทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดอะไรประมาณนั้น โอ้โหที่1 300,000มันเอามอน100ตัวลงหรือไงวะนะแล้วก็หอคอยลวงตาอันนี้คล้ายๆไต่หอทุกคนคล้ายๆหอคอย100ชั้นน่ะก็ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆแต่ละชั้นมันก็จะมีเขียนอยู่ว่าชั้นนี้ให้อะไรชั้นนั้นให้อะไรทุกๆ5ชั้น15ชั้น30ชั้นเนี่ยมันก็จะให้เพชรด้วยอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเวลาในการรีอยู่นะผมเนี่ยอีก19วันก็จะ reset คือระบบต่างๆเนี่ยคือเข้าใจไม่ยากเลยทุกคนค่อยๆเล่นไปนะฮะแล้วก็มี arena ด้วยนี่ arena ก็คือการไปตีกับชาว Portal Master คนอื่นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมลองเข้าไปตีสักคนแล้วกัน อุ้ยทำไมแต่ละคนแม่งโหดจังวะโอเคผมพร้อมแล้วนี่จัดพี่แว่นชาวจีนไปก่อนเลยจัดไปครับผมมา ไหนดูซิ แล้วก็เดี๋ยว turn แรกผมจะใช้ skill นี่ skill นี้ตีหมู่ครับผมแต่ว่าต้องชาร์จแต่ว่าไอ้ skill นี้มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยน็อกก็คือเหมือน stun นะทุกคนเสียไป1 turn ฟรีๆเลย มาแล้วทุกคน ป้าบเขาให้แล้วก็ไอ้ skill นี้ไอ้ตัวนี้จะคล้ายๆออลมครับผมก็คือมี skill วางระเบิดมี skill จุดระเบิดแต่ไอ้ skill จุดระเบิดเนี่ยแม่งแรงมากทุกคนต่อให้ไม่ต้องวางระเบิดแม่งก็จุดได้แรงใช้ได้เลยแหละนี่ไงแล้ว400กว่าทั้งทีม ใจเย็นใจเย็น ยังไงซิยังไงซินี่ skill วางระเบิดคือ skill นี้ทุกคนวางไปตัวนี้ ปุ๊บ นี่ไงเห็นป่ะทุกคนเนี่ยเห็นป่ะมันมี buff ระเบิดอยู่บนหัวแล้ว อีก2 turn ระเบิด ปั่นหมู่ไป ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยแสงมืด5ดาวผมนี่แม่งโหดจริงๆเลยว่ะ แต่แสงมืด5ดาวแม่ง up skill ยากนะฮะแม่งแย่ตรงนี้นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยว heal ก่อน heal ก่อน heal ก่อนไอตัว heal นี่โคตรมีประโยชน์เลยนะทุกคนไอตัวแฟดวิงมังกรแฟดวิงอ่ะไอตัวขวาสุดอ่ะใครได้มาเนี่ยควรจะปั้นนะทุกคนมันคือ the แบกที่แท้ true เลยแหละแล้วก็นี่ชาร์จไปอีกที ชาร์จไปอีกที นี่ไงระเบิดตายไปเลยเห็นไหมทุกคน ระเบิดแม่งโคตรแจม เอาเรื่องนะฮะหรือว่าตายไปเลย มาใช้ skill หนึ่งก็พอใช้ skill หนึ่งก็พอโคตรแรงนะผมไอ้ skill หนึ่งเนี่ยแล้วก็ skill หนึ่งไป อุ้ย1,500ทุกคนยังโหดโอเคเรียบร้อยครับผมสวยๆไปนะฮะ ดุดันจริงๆ ohbigz นะฮะบอกได้เลยว่าเกมนี้ผมถือว่าสนุกเลยนะเล่นเพลินๆเลยเมื่อวานผม stream เล่นไป3ชั่วโมงกว่าๆทุกคนพิวๆเลยนะฮะระบบต่างๆคร่าวๆตอนนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะฮะแล้วเกมนี้มันจัดล็อบบี้ได้ด้วยทุกคนแบบคนที่เข้ามาส่องบ้านเราเนี่ยจะได้แบบเห็นวิวสวยๆอะไรเงี้ยสามารถแบบเปลี่ยนวิวข้างหลังได้อันนี้สวยแต่ผมยังเล่นไม่ถึงนะยังปลดล็อกไม่ได้สามารถเลือกมอนที่แบบจะมายืนโชว์ตัวได้อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมก็โชว์ตัว2ตัวนี้ไว้5ดาวแสงมืดใครจะไม่โชว์นี่ โอเคอะไรประมาณนี้แล้วผมคร่าวๆสำหรับเกมนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็มาถึงวินาทีสำคัญครับผมวินาทีที่ผมรอคอยมาตลอดนั่นก็คือการสุ่มมอน โดยบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยโอกาสในการได้ตัวระดับ rare ที่สุดเนี่ยหรือว่า Legendary เนี่ยคือ 2% 2% ที่มันจะออกมาเป็นแสงสีทองนะทุกคนแล้วก็5ดาวแสงมืดเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีว่ามันยากแค่ไหนทุกคนคือมันยากในยากอะทุกคนมาสุ่มแบบ5ครั้งจัดไปแล้วก็วันนี้เราเตรียมเพชรมา 8,500 เพชรนั่นเองนะฮะถ้าตีเป็นเงินจริงๆเนี่ยก็ประมาณ 4,000-5,000 บาทประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าเติม 3,000 บาทเนี่ยรู้สึกว่ามันจะได้ประมาณ 5,000 เพชรมาไม่รอช้าครับผม5ครั้งแรก3 2 1ไปครับผม
จะดีอะพี่
ลุยคลิปอัดแล้วนะ โอเคอัดอยู่จริงๆมันกดข้ามก็ได้ทุกคนแต่ผมชอบดูนะหุ้ยมาแล้วทุกคนสีม่วง สีม่วงขอตัวเด็ดๆโอ้โหไอตัวนี้ผมไม่รู้จักนะฮะแต่ผมก็ research มาแล้วอุ้ยสีม่วงอีกแล้วทุกคน ไอตัวเมื่อกี้ผมไม่อยากปั้นนะไม่อยากได้ซ้ำ โอ้โห T-Rex นะฮะ ไอตัวธาตุไฟ ฮอทดอกนะครับผมน้องน่ารักนะฮะเป็นหมาไฟก็เลยชื่อฮอทดอกนั่นเอง อะไรวะน่ะยูกรันอุ้ยยังไม่ได้ตัวที่ผมอยากได้เลยวะอันนี้ธาตุไฟ คาบูมไอตัวนี้ดีแล้วก็อัดตัวที่5อุ้ยมันครบ5ตัวเลยนี่หว่าเวลาแสงมืดจะออกเนี่ยทุกคนตัวแสงมืดเนี่ยจะออกเฉพาะตัวลำดับที่5เท่านั้นก็คือตัวตรงกลางนี่คือความยากของแสงมืดก็คือต้องสุ่มไปก่อน4ครั้งถึงจะมีโอกาสลุ้นแสงมืดและแสงมืดเนี่ยมีโอกาสออกเฉพาะรูตรงกลางเพียงแค่ 5% เท่านั้นแล้วพอสุ่มได้ 5% ออกมาเป็นแสงมืดใช่ป่ะเราก็ต้องมาลุ้นอีกว่าแสงมืดอ่ะเราจะได้4ดาวสีม่วงหรือว่า5ดาวสีทองแล้วผมแบบได้5ดาวแสงมืดมาโคตรโชคดีขอขิงหน่อยมาสุ่มรอบต่อไปเลยอีก600จัดไปครับผม เพลินๆอยู่ทุกคนเกมนี้นะฮะธาตุไฟโอ้โหบาสโซนนะฮะ แล้วก็เมจิก นินจีนินไอตัวนี้ก็ผมได้เยอะเห็นเขาบอกว่าดีนะแต่ผมเฉยๆเอาไปลองใช้ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ อีตัวนี้อีกแล้ว แม่งเอ้ย อุ้ยธาตุดินโอ้โหไอตัวนี้เต็มแล้วเต็มอีกอะทุกคน ตัวที่5ไอตัวที่5เนี่ยเราจะได้ลุ้นแสงมืดนะครับผมถึงตื่นเต้นไงทุกคนแม่งเอ้ยสีทองไม่ออกอยากได้สีทองครับผมไป ธาตุจักรกลสี ฟ้าโอ้ยจักรกลเนี่ยผมอยากได้ไอตัวที่มันชื่อ Bomber ตัววางระเบิด ทำไมได้แต่ตัวที่ผมไม่อยากปั้นวะเนี่ย เนี่ยไอตัวนี้แม่งมาโคตรบ่อยเลยทุกคนเต็มแล้วเต็มอีกอะของจริงอะ หุยไอตัวนี้สไปโร่นะครับผม โอ้ย ไม่ได้แสงมืดอีกแล้ว เจ็บปวดรวดร้าวโอ้โห ทุกคนครับผม สุ่มไป2ครั้งบอกได้เลยว่าเค็มปัดนะฮะมาไปต่อ เรื่อยๆอุ้ยตัวนี้ลุ้นมังกรลุ้นมังกร โอ้โหแม่งเอ้ยออกมาแต่ตัวนี้ผมไม่อยากได้ตัวเนี้ยลุ้นมังกรลุ้นมังกรไม่เอาหุ่นยนต์ ตัวอะไรวะวอลลอบ
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไอหุ่นยนต์อีกแล้วไอเวนเอ้ยตัวที่4อุ้ยสีม่วงด้วย ตัวเมจิกนะครับผม ตัวอะไรวะเนี่ยแสงมืดทุกคนลุ้นแสงมืดโอ้โหจักรกลว่ะ โอ้โหคาบูมก็ยังไม่ออกทำไมมันเค็มจังวะผมยังไม่ได้ตัวที่ผมอยากเล่นเลยนะ ตัวสีทองก็ได้ อย่างน้อยๆก็ได้ออกมาเป็นตัวสีทองก็ยังดี โอ้จักรกลขอบูมเมอร์ได้ไหม ตัวนี้ผมอยากได้นี่ตัวนี้เลย ของดี ฮอทดอกอีกแล้วแน่ ธาตุไฟธาตุไฟที ขอบูมเมอร์เยอะๆได้ไหมหุ้ย โอ้โห โอ้ยก็ยังไม่ออกเป็นสีทองนะครับผม รอบนี้เหมือนจะดีแค่ตัวเดียวก็คือไอ้บูมเมอร์ที่ผมอยากได้นะส่วนตัวอื่นนี่แบบเฉยๆเลยเหลือเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเพชรเราเหลือ 5,500 แล้วว่ะสุ่มแป๊บเดียวเพชรเหลือ 5,500 แล้วนะ โอ้โห หลายบาทอยู่นะหุยขอสีทองได้ไหมขอสีทองได้ไหม โอ้โหยังไม่ทองไอ้บ้าเอ้ย magic โอ้โหนินจีนินอีกแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำจนแบบ skill เต็มแล้วเต็มอีกนะฮะ ขอแสงมืดขอแสงมืดเพื่อน โอ้ยแม่งเอ้ยไม่แสงมืดสีทองก็ยังดี หุยโอ้แม่งไม่ทอง สติงบอมแม่งเอ้ยไม่ได้สีทองเลยตัวซ้ำก็ไม่ได้นะฮะทุกคนไม่ว่าเกลือจังวะ <laughs> สีทองหน่อยเพื่อน ได้โปรด โอ้โหดิน โอ้ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ดิน โอ้โห ทรงไม่ดีแล้วทุกคนขอสีทองได้ไหม ยังไม่มีสีทองเอาออกมาอวดคนเลยอะโอ้โห โรลลิ่งบราว เฮ้ยดินขอมังกรได้ไหมอะ ทุกคนผมจะไม่เติบโตจริงๆเหรอวะหลังจากอัดคลิปนี้ ID ผมจะไม่เติบโตจริงๆเหรอวะเหลือ 4,000 กว่าแล้วอะธาตุไฟฮอทดอกโอ้โหฮอทดอก <laughs> ฮอทดอกผม skill จะเต็มแล้วทุกคน ไอปลา โอ้โห เข็มปัดเลยวะทุกคน ขอสีทองมั้งเหอะจริงๆสีทองมั้ง โอ้โหยังไม่ทองครับผมฟรีดเบสแสงมืดก็ยังดี โอ้ธาตุน้ำ แม่งเอ้ย ทรงไม่ดีแล้วทุกคนผมกดออกมาก่อนผมกดออกมาก่อน แม่งเอ้ยกดรับกุญแจก่อน ใจเย็นนะวิกใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราต้องได้สิวะเราต้องได้สิวะวันนี้เราสุ่มโคตรเยอะเลยนะเว้ยสีทองยังไม่ออกสักตัวเลยมันเป็นไปได้เหรอวะตอนผมสุ่มเล่นๆผมได้สีทองโคตรเยอะเลยนะทุกคน ผมสุ่มเล่นๆเมื่อวานนะผมได้สีทองแบบโคตรเยอะ โอ้โหอย่างน้อยๆบูมเมอร์ก็ยังดีทุกคนบูมเมอร์มาปลดดาว ขอสีทองสีทองสีทองเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก โอ้แม่งไม่เปลี่ยนสีพีเล็ก เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีหน่อยเปลี่ยนสีหน่อย โอ้ไม่เปลี่ยนสีทีเล็ก2ตัวเลยเหรอแสงมืดแสงมืด ขอบูมเมอร์โอ้ ขอถอนหายใจดังๆนะ <laughs> แม่งเอ้ยทำไมมันออกยากจังวะ ไอ้งูเปรตอีกแล้ว บูมเมอร์โอ้ออกแต่ไอ้ไดโนเสาร์เวนเนี่ยแม่งเอ้ย ไม่เอา โอ้คลิปคิง โอ้ด้านน้ำ ขอแสงมืดขอแสงมืดอันต่อไปขอแสงมืด โอ้ magic โอ้ นินจีนินนินจีนิกู skill เต็มแบบเต็มยับยับไปทุกคนหุยไม่ได้สีทองเลยเป็นไปได้ไงวะ เริ่มงงในดวงตัวเองแล้วว่ะทุกคน โอ้ แม่งเอ้ยกุดหงิด <laughs> จิตกุดเงี้ยวบูมเมอร์เพื่อน บูมเมอร์สวยๆไปบูมเมอร์มันคือสีฟ้านั่นเอง แสงมืดทุกคนแสงมืดแสงมืดแสงมืดโอ้ยสีทองก็ยังดีหุยสีทองมาแล้วทุกคนสีทองธาตุน้ำ สีทอง ตัวอะไร เฮ้ยโอ้ไอปืนโยเยะไอแม่งเอ้ย ไอตัวเนี้ยผมสุ่มได้ใน stream เมื่อวานทุกคนผมถามทุกคนใน stream ว่าดีไหมทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ารี ID ต่อเถอะพี่โอ้โหแม่งเอ้ย ชีวิตอะนะทุกคน มา ทำไมผมยังไม่ได้มังกรมาปลดเพิ่มสักตัวเลยวะ ขอบูมเมอร์เพิ่มหน่อยแล้วกัน ตัวที่3ตัวที่4ขอบูมเมอร์บูมเมอร์บูมเมอร์ โอ้ยยังไม่ใช่บูมแสงมืดแสงมืด อุ้ย ขอสีทองเอ้ยสีทองทุกคนสีทองจากกล สีทองจากกล ยังไงสิ อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโลโบนะครับผม ไอตัวนี้ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่มันสีทองอะในอนาคตมันอาจจะดีนะครับผมไม่เป็นไรอย่างน้อยๆมันก็คือสีทองอะโอกาสออก 2% ทุกคนเหลือเพชรเท่าไหร่วะเนี่ย 1,300 สุ่มได้อีก2ครั้ง2ครั้งสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย นี่เราไม่ได้แสงมืดสักตัวเลยวะทุกคน ธาตุน้ำ ขอบูมเมอร์กับมังกรนะทุกคนไอ้มังกรแฟตวิงอะแฟตวิงแฟตวิงทุกคนแฟตวิง แฟตวิงเอามาปลดล็อก skill ไอตัวนี้แหละที่ผมอยากได้ แสงมืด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 สักตัวไปสวยๆโอ้ธาตุน้ำ เฮ้อเรียบร้อยครับผมอย่างน้อยๆได้แฟตวิงก็ยังดีวะไอตัวเนี้ยโคตรดีทุกคนธาตุดินเป็นตัว heal ที่แบบตัวแบกทีมอะช่วงต้นเกมเลยนะฮะเห็นเขาบอกใช้ได้ยัน late game เลยนะน่าจะครั้งสุดท้ายแล้วคนขอแสงมืดมาโชว์คนในคลิปหน่อยดิ กุสโตนะ อย่าบอกนะกุสโตอีกอะโอ้ สีทองได้ไหมสีทองได้ไหม โอ้ธาตุน้ำน่าจะไม่ทองแล้วล่ะ ไม่ทองนะผมเป็นธาตุพิษ โอ้ยน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าหุยจักรกล โอ้ยไม่ใช่บูมเมอร์แม่งเอ้ยเรียบร้อยครับผมทุกคนหมดกันไปนะฮะถามผมว่าโอเคไหมผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่วะทุกคนรอบนี้แบบค่อนข้างเกลือพอสมควรเลยนะ โอเคผมอันนี้เป็นผมเล่นนอก stream นะฮะกำลังนั่งฟาร์มเพลินๆได้เพชรมาเอามาเปิดเล่นๆได้แสงมืดเฉยเลยเว้ยทุกคนอันนี้คือได้โคตรยากเลยนะบางคนรีแบบ30 40 50 รอบยังไม่ได้เลยแสงมืดอะมาลุ้นกันทุกคนอุ้ยแม่งเอ้ยตื่นเต้นมา3 2 1ขอสีทองตัวซ้ำได้ยิ่งดีไปครับผม ขอสีทองขอสีทองขอสีทอง โอ้โหไม่ใช่สีทองครับผมตัวอะไรโอ้โห Night Frost ครับผมไอตัวนี้ดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะหน้าตาเหมือน Predator เลยว่ะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมไปอัพตัวละครของผมต่อและโอ้โหเรียกได้ว่ากำลังเพลินๆเลยอู้แต่เจ็บใจเมื่อกี้แสงมืดมันไม่ออกสักตัวเลยนะฮะเรียกได้ว่าดวงอับปีแบบเสมอต้นเสมอปลายยังไงก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้เห็นแนวเกมกับระบบเกมคร่าวๆนะผมสำหรับใครที่แบบอยากลองโหลดมาสนุกด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้ง Link ไว้ให้ด้านล่างตรง description คลิปไว้เลยแล้วกันนะฮะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันด้วยแล้วกันนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปรีวิวเกมใหม่ๆหรือว่าสุ่มกาชงกาชาหัวเดือดๆแบบนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบายพี่